ก็นะครับผมนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ Blender เบื้องต้นนะครับผมนะส่วนวิธีการที่เราจะขยับได้อย่างอิสระนะครับ ปกติเขาจะสอนว่าให้ให้เราคลิกเมาส์แบบนี้แล้วเราก็จะยืดอันนี้ใช่ไหมครับ แต่คือเราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับผมนะ ให้เราทำการนะครับกดกด shift แล้วครับ แล้วก็กดตัวแปลภาษาพร้อมกันนะครับผมนะปึ๊บแล้วเราก็สามารถขยับได้อิสระนะครับผมนะ เห็นปะครับ แล้วผมวันนี้ผมจะมาสอนใช้ Blender เบื้องต้นนะครับผมนะสำหรับคนที่เพิ่งใช้ใหม่ๆนะครับผมผมจะมาสอนด้วยกับคำสั่งพวกนี้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมผมจะสอนมาสอนแค่การขยับแล้วก็การ rotate scale นะครับผมโอเคครับผมคำสั่งแรกคำสั่ง move นะคือเราสามารถ move สิ่งของ part ต่างๆ ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นบล็อกอะไรพวกนี้เราก็สามารถ move ได้นะครับผมนะตามตามใจที่เราจะเอาเลยนะครับผมนะส่วนนะครับคำสั่ง rotate นะเป็นคำสั่งที่เกี่ยวกับการหมุนนะครับผมนะนะครับ เราก็สามารถหมุนแบบนี้ได้อะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ขยับมันได้แบบนี้ ส่วนคำสั่งสเกลนะครับผมนะ เราสามารถปรับขนาดได้ ย่อขนาด ลดขนาดอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผม นี่เห็นไหมครับ ก็นะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผมไม่ได้ยาวเหยียดมากนะครับผมนะ ก็ใครอยากให้ผมสอนใช้ Blender คำสั่งอื่นๆเนี่ย เอออยากใช้ edit mode sculpt mode นะครับ ก็บอกผมได้นะผมนะ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย